วิธีแก้ Microsoft Office พิมพ์ไม่ได้แก้ไม่ได้ ขึ้นเปิดใช้งานผลิตภัณฑ์ล้มเหลว ไม่ว่าจะเป็น Word PowerPoint Excel พิมพ์ไม่ได้ แก้ไขไม่ได้มาแก้ไขไปพร้อมกันค่ะ หน้าตาโปรแกรมที่แก้ไขไม่ได้ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาแก้ไขง่ายๆไปพร้อมๆกัน กดปิดโปรแกรมไปก่อน แล้วคลิกเลือกที่ Drive C เลือกกด Program Files จากนั้นหาโฟลเดอร์ชื่อว่า Microsoft Office ค่ะ หาไฟล์ชื่อ OSPPPEARM ค่ะ ให้คลิกขวาเลือก Run Admin ระบบก็จะรันขึ้นมาแล้วก็คลิกขวาอีกรอบค่ะเลือก Run Admin อีกรอบค่ะ ลองเปิดโปรแกรม Microsoft ของเราได้เลยว่าทำงานได้หรือยัง ทำงานได้แก้ไขได้ตามปกติ เป็นอีกแนวทางที่ให้ช่วยให้แก้ปัญหาง่ายๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์เป็นประโยชน์กับการแก้ปัญหาพิมพ์งานไม่ได้ แก้ไขไม่ได้ ขอบคุณนะคะที่ติดตามจนจบคลิป